แสนสามนั่นแหละพี่เชษ
ครับ พี่เชษใต้
อ่าแล้วก็ดื้อลูกน้องเขาแหละแทงผู้ช่วยงาน
อืม
อ่าแทงพี่ต่อ
เรื่องเกิดจากอะไรก่อนที่จะไปแทง
เรื่องเกิดจากเขาหาว่าจะไปจับผิดเขาแหละเขาไปโรงงานก็เจอพี่ต่อลงมาล็อกเกอร์ก็เจอพี่ต่อ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ ชะตาชีวิตกำหนดให้ต้องถูกจองจำ ความผิดที่เกิดขึ้นมันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เปิดชีวิตคนแคระกับชีวิตในเรือนจำดินแดนแห่งคนโฉดต้องเอาตัวรอดในแผ่นดินใหญ่ ดินแดนที่มีแต่ซามูไรเลือดเย็น ร่างกายที่ไม่เหมือนคนอื่น จะใช้ชีวิตอย่างไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ป๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ป๋อนี่คนลพบุรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ลพบุรีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คุณพ่อก็ลพบุรีคุณแม่ก็ลพบุรีเหรอ
ครับ
อืมมีพี่น้องทั้งหมดกี่คน
สองคนครับ
เราเป็นคนที่อะไร
คนสุดท้องครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
สามสิบแปดครับ
โตมาเราจำความได้ฐานะครอบครัวพ่อแม่เป็นไงฮะ
ก็แม่ก็ยากจนฐานะพ่อดีหน่อยครับ
พ่อทำอะไรตอนนั้น
ไปเดินสายเล่นตลกแต่ก่อนนะตามคาเฟ่กรุงเทพแหละ
อยู่คณะอะไรพอรู้ไหมพี่
ขวัญจิตขวัญใจครับ
ขวัญใจ
แล้วก็พอกลับมาก็พ่อก็สร้างเครื่องไฟเนี่ยตู้เครื่องไฟอ่ะหากินตามงานศพงานบวชงานแต่ง พ่อ
โดยที่เอาเครื่องเครื่องไฟเครื่องเสียงเนี่ย
ครับไปลงเปิดงานละสามพันสี่พันเรียน
พี่ป๋อจบชั้นอะไร
มสามแต่ไม่จบเกก่อนติด
เดี๋ยวก่อนนะ
โดดเรียนไปอยู่วัดวัดโรงเรียนมันอยู่ข้างกันติดกันเลย
เดี๋ยวก่อนในการโดดเรียนเนี่ยมันก็ต้องไม่ได้ออกทางประตูการโดดเรียนมันก็ต้องออกข้างกำแพงหรือออกข้างหลังออก
ครับ ก็ไม่ไปเลยอยู่วัดกุฏิวัดเลย
อืมคือแต่งตัวออกจากบ้าน
อ่า
ไม่ถึงโรงเรียนไปอยู่วัด
ครับ สมัยนั้นผมด้วยมหนึ่ง
มัธยมหนึ่งใช้แล้ว
ครับติดยาวมาเลย
แล้วสาเหตุอะไรอ่ะที่เราถึงไม่ได้เรียนต่อเราโดนไล่ออกหรือว่าอะไร
ก็ติดศูนย์ติดหล่อเยอะครับไม่ได้ไปแก้ไปแก้ก็โอ้โหครูก็ตีแบบเจ็บๆว่าครูสมกรโหดนะสมัยนี้ดีหน่อย
เพราะว่าเรา อ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าเหรอไม่ไปโรงเรียน
เขาเรียกผู้ปกครองก็นาไปบ้างอะไรบ้างพ่อแม่ไม่ได้ไปพ่อแม่อยู่ลพบุรีสมัยนั้นพ่อเล่นตลกค่ายทหารแม่ก็ไปอยู่กับพ่อสมัยนั้นแม่ยังเดินได้อยู่
อืม อ่ะแล้วเราใช้ชีวิตกับใครอ่ะ
อยู่กับย่าบ้างอยู่กับยายบ้างมีสองบ้านน่ะ
ครับแต่สุดท้ายแล้วความแตกจนได้
ความแตกจนได้
เพราะว่า
ก็เรียนไม่จบอ่ะ
พ่อแม่ก็ต้องรู้ถูกไหม
แม่รู้ตลอดแต่พ่อไม่รู้พ่อไม่เคยรู้เลยยันเขาตายยังไม่รู้เลยเนี่ย
ว่า
ก็ผมเรียนไม่จบ
เหรอ
ตามแม่รู้มาตลอดแหละพ่อไม่รู้คนเดียวพ่อรู้เสียใจแย่เลยพ่อส่งเรียน
อ่าทีนี้หมดแล้วจบแล้วชีวิตการศึกษาไม่มีแล้วแล้วเราทำยังไงต่อ
ครับ ก็พ่อก็ส่งไปเรียนฝึกงานอยู่โคกสำโรงเรียนตามเขานั่นแหละ
ก็ที่จังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรีครับพ่อเป็นช่างซ่อมมาแหละเรียนช่างไฟฟ้านี่แหละอิเล็กทรอนิกส์เขาส่งไปเรียนแม่มาปีนึงก็ไม่ได้อะไรเลย
อืมไปทำอะไร พอพ่อส่งไปทำงานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์แล้วเราได้ทำกี่ปี
ปีนึงครับก็หนีก็มาอยู่บ้าน
เพราะอะไรฮะ
ไม่ได้อะไรเลยเช้ามาเปิดร้านเนาะผมก็รับงานมาซ่อมทีวีอ่ะผมก็รับแปะเครื่องหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามให้เขารับงานอยู่ๆอย่างนี้แหละแล้วก็เขาก็อาบน้ำเสร็จเขาก็ออกมาถอดถอดซ่อมซ่อมแล้วก็ปิดเขาก็เข้าบ้านวันๆไม่ได้ถอนผมเลยอ่า
เราก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่าเสียเหล้าวันละกลมนู่นโอ้โหเงินพ่ออย่างนั้นแหละโอ้เงินพ่อให้มา
ก็เหตุนี้ทำให้เราต้อง
อ่า
ออกมาแล้วไม่ไม่อยู่ต่อแล้วแค่ปีเดียวพอ
อ่า ครับผม ครับ
อ่ะพอกลับมาบ้านได้เป็นไงพี่ชีวิตทำอะไรต่อ
กลับมาบ้านก็ไปเป็นนักจัดรายการอยู่เรมลายเป็นอยู่สองปีมั้งแล้วก็เกิดคดีปีสี่แปด
อืมมาเกิดคดีตอนสี่แปดมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ครับผม ก็ผู้หญิงเขาหาว่าผมเป็นลมโสมเขาเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ผู้หญิงมาหลายครั้งแล้วครั้งสุดท้ายมาอยู่เป็นอาทิตย์เขาก็แจ้งความ
อืม
อ่า ขึ้นศาลฟ้องกันนะเป็นคดีความแจ้งสิบเจ็ดคนแต่ไม่ฟ้อง
อ๋อ เอาทำไมถึงแจ้งถึงสิบเจ็ดคนนะพี่
ไม่รู้เขาฟ้องผมสามคน
ซึ่งเราเป็นจำเลยที่
ที่หนึ่งสองสามอายุมากกว่าเขา
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
สิบแปดปีสามเดือนมั้ง
คาบเส้นเลยนะ
คาบเส้นครับ
ในการที่เข้าเรือนจำนะ
ครับผม
อ่าก็ถูกตั้งข้อหาว่าร่วมกัน
ลุมโทรม
รุมโทรมเพราะเราก็โดนจับด้วยความที่เราก็งงอยู่
ครับ
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ three in one เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคาสามใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
คือความงงและความรู้สึกตอนนั้นเราโดนจับแล้วรู้สึกไง
ตื่นเต้นกลัวอยากจะทิ้งอะไร
ร้องไห้ไหม
ร้องก็ให้ก็ไม่มีใครเห็นหรอกผมร้องให้คนเดียวน้ำตาตกไหนอ่ะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ส่งเข้าที่เรือนจำแรกคือเรือนจำ
เรือนจำครับ ลพบุรี
ลพบุรีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเข้าไปวันแรกเป็นไงพี่
สี่สิบเก้า ก็มีพี่บอยกุหลาบมาอุ้มผมไป
มาวันแรกเนี่ยนะ
มาอยู่บ้านเขาเลยเห็นผมแปลกมั้ง
อืม
อ่าคนแค่มีตัวเล็กๆอ่ะ
อ่า
ครับ
ซึ่งเราเป็นคนเดียวในเรือนจำปะ
ดึงผมไปอยู่บ้านเลย
ถูกไหม
คนเดียวในเรือนจำครับ
สองคนนี้เห็นปุ๊บเฮ้ยคนแก่เข้ามาอุ้มเลยไม่ถามเลยเอาแล้วเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาไม่ตรวจค้นเราก่อนเหรอ
ครับ ครับ ครับผม ตรวจคนครับ
เอาเจ้าหน้าที่ก่อนเห็นเราแล้วแล้วเขาว่ากันบ้าง
ก็ มีคนแคะด้วยวะเขาตกใจโอ้โหคนแคะมาไงไงวะมาคดีอะไรวะคดีโสมเขาวะ
อืม
หุ่นอย่างนี้มันจะไปโสมใครได้วะ
นั่นน่ะดิเขาก็งงเหมือนผมเนี่ยแต่ถ้าเขาโชมพี่เนี่ยผมก็ไม่งงนะเข้าใจไหม
เขาอ่า ครับครับ
อ๋อเจ้าหน้าที่เขาพูดอย่างนี้
อ่าสัมภาษณ์อะไรเนี่ยพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรเนี่ยมาสอบประคำเสร็จแล้วก็พี่กบกับพี่บอยเอาไป
มาอุ้มเลย
อ่า
ตกใจไหม
ตกใจดิผมไม่เคยเข้าคุก
เออ พออุ้มมาแล้วก็ตั้ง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 โวยวายไหมแล้วปล่อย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 
ตอนเย็น มา ไม่ได้โวยวายครับตอนเย็นกูอุ้มไปอาบน้ำว่ะพี่กบพี่กบหน้าลาย โอ้มันก็อาบน้ำกันเต็มเลยเดินไปยังไง
แล้วอ่างน้ำเนี่ยมันสูงกว่า
ครับ
มันสูงก็หูยมันสูงแล้วเกินเอวเกินอะไรผมนะ
อ่า
แล้ว
ลูกน้องเข้ามาคนในบ้านแหละตักให้อาบ
ตักให้อาบในที่นี้คือเรายืนอยู่ข้างเขาตักให้เราอาบ
อ่า ครับ
เราก็ยืน
ฟอกสบู่
รับน้ำอย่างเดียว
ฟอกสบู่ด้วย
รอฟอกอย่างเดียว
ครับบางทีก็เขาฟอกให้นะ
อืม
น้องๆในบ้านแหละ
อ่าอาบน้ำเสร็จปุ๊บอ่าพออาบน้ำเสร็จปุ๊บไปไหนต่อ
ลำบาก ก็ขึ้นห้องนอนคิดทั้งคืนเลยอะไรวะเนี่ยวะไม่เคยเข้าคุกเนาะชีวิตต้องทำยังไงวะเนี่ยวะแม่กูเดินเรื่องประกันยังว่าวะเดือดเลยผมก่อนปีสี่เก้าข้าวแดงนะอ่า
เป็นข้าวแดงอยู่
ข้าวแดงอยู่ครับ
ครับ
ผู้คุมป้อมกลางเขาจะเอาข้าวขาวกับกับข้าวถุงนึงข้าวขาวถุงนึงมาให้ผม
อืม อืม
ทุกวันสงสารผม
เขาสงสาร
ครับผมเห็นกินคุกใหม่กินข้าวแดงไม่ได้มั้ง
อ่าแล้วเรื่องกองงานการทำงานการฝึกแถวล่ะเข้าไปใหม่มันต้องมีการฝึกถูกไหมเราโดนฝึกกับเขาไหม
ครับ ไม่ฝึกครับเขาไม่ฝึก
เพราะว่าเขาเห็นเราเป็นแบบนี้
สงสัยอยู่แค่ห้าวันเดี๋ยวก็ประกัน
แล้วเราทำอะไรอ่ะช่วงห้าวันยอดลอยเลยเดินไปเดินมา
ก็อยู่กับกลุ่มพี่โกพี่บอยแหละไม่ได้ทำอะไรครับ
สุดท้ายแล้วก็
ประกันออกมา
ถึงวันประกัน
ครับ
แม่ก็ประกันเราออกมา
ครับ ก็กลับไปจัดรายการเหมือนเดิม
เป็นดีเจเหมือนเดิม
ครับอยู่ได้สิบเอ็ดเดือนตัดสินครับ
เอาล่ะถึงวันตัดสินกับคดีนี้เท่ากับว่าสิบเจ็ดคนนี้ขึ้นศาลหมดเลยไหม
ครับ ขึ้นศาลฟ้องแค่สามคน
ฟ้องแค่สามคนเท่ากับว่าที่เหลือก็คือยกหลุดไป
ครับ ครับหลุด
อ่ะเหลือสามคนเราเป็นคนจำเลยที่หนึ่งวันตัดสินว่ายังไงบ้างครับพี่ศาลพิพากษาว่า
ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตจำเลยที่หนึ่งนะ
ตลอดชีวิต
อ่าจำเลยที่สองและที่สาม สามสิบสามปีสี่เดือน
อื
อ่า
มกับผู้หญิงที่มานอนกับเราหลายๆครั้งแล้วแต่สุดท้ายครั้งที่สี่มาแจ้งจำความ
มาอยู่กับกลุ่มพวกผมอะหลายครั้งแล้ว
โดนตัดสินมาตลอดชีวิตตอนนั้นความรู้สึกพี่เป็นไงพอได้ยินเสียง
โอ้โห ปวดหัว
สิ้นสุดคำพิพากษาแล้ว
ใจถุนสารนะแม่บุรีสองสองเลยโอ้โหอัดจังเลยผมแม่ซื้อข้าวให้กินก็ไม่กินแล้วกินไม่ได้รู้อยู่
คุณแม่ว่าไง
คุณแม่ก็น้ำตาคอเบ้าตอนผมขึ้นรถสารไปลงเรือนจำแม่ร้องไห้เลย
แล้วเราร้องไห้ตามไหม
ดูแลตัวเองดีๆแล้วลูกเอ้ยวะผมก็ปาดน้ำตาหน่อยนึง
เราก็ร้องไห้เหมือนกัน
ร้องครับ
ที่คุณแม่ไปเนี่ยแต่คุณพ่อไม่ไปหรอ
คุณพ่อเขาเล่นตลกค่ายทหาร
เขาก็ทำงาน
เขาอยู่ในค่ายครับเขาไม่ว่าง
ซึ่งคุณแม่ก็มาคนเดียว
ครับ
ออกมาตัดสินแล้วเข้าไปรอบใหม่ในนี้คือในคดีเดิมนะแต่มีคำตัดสินมาคือตลอดชีวิตก็เข้าไปที่ลพบุรีเหมือนเดิม
ครับ
เป็นไงฮะ
อยู่แต่บนซอยเขากักตัวอีกวันหนึ่งย้ายเลยผมไม่เห็นใครเลย
เพราะว่าเพราะเราโทษสูงถูกไหมฮะก็เลยอยู่ได้วันเดียวแล้วอีกวันก็ย้ายเลย
ครับ ตัดสินลงไปนอนคืนเดียว
ใส่ตวนไหม
ไม่ใส่ใส่ข้อมือใส่ใส่ข้อมืออย่างเดียว
อีกวันหนึ่งใส่กุญแจมือพาเราย้ายไปที่เรือนจำ
ของไผ่ครับ
เรือนจำกลางคลองไผ่ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอาล่ะครับก็ย้ายไปคือเป็นเรือนจำใหม่แล้วแล้วกับรูปร่างเราด้วยแล้วต้องไปกับในยุคที่แบบว่าหุบเขาคนโฉดเราเคยรู้ไหมว่าที่เรือนจำกลางคลองไผ่เนี่ยมันมีเสือสิงห์กระทิงแรดอยู่ในนั้น
ครับผม สิบ ครับ ไม่รู้หรอก
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
อ่ะเข้าไปวันแรกไปลงแดนแล้วฮะ
ไปลงแดนสามก็เย็นแล้วมีพวกเรียกอยู่คนหนึ่ง เสียงใครวะวะป๋อป๋อวะ
มีคนตะโกนเรียกชื่อเรา
คนสะพานคงนี่เองเขาเอาผมไปไว้ห้องผู้ช่วยงาน
ห้องที่มีหน้าที่
อ่าตอนเช้ามาไข่ลงมาเจอวิรัตลักษีหนึ่ง
เขาคือ
ไอ้ตะละสะพานคง
คนที่ตะโกนเรียกเราถูกไหม
รู้จัก คนเดียว
อืม
<laughs> ย้ายไปกับครูคดี
คู่ดีที่ตัดสินมาพร้อมกันอีกสองคนอ่ะ
ครับครูคดีอีกคนหนึ่งอยู่แดนห้า
ก็คือว่าแยกกันไปเราอยู่แดนสาม
ครับ ครับ
คู่ดีไปห้า
เช้ามามึงจะไปอยู่ครูคดีมึงเปล่าบ้านลพบุรีมารับตอนนั้นยุคนั้นก็ไอ้เหล่
ไอ้เล
ลำมาลายมั้ง
เป็นพ่อบ้านอยู่
พอบ้าน
เยอะไหมตอนนั้นบ้านลพบุรีเยอะไหม
ห้าสิบกว่าคน ครับมันแยกกันอยู่ด้วย
อืม ห้าสิบกว่าคนเนี่ยแต่เราที่รู้จักเลยแน่ๆเลยหนึ่งคน
นั่นละ
นั่นละอ่า
อ่า วัยหนุ่มย้ายมาอีกเลยเจอคนเต็มเลยเลยไปอยู่กับพ่อบ้านชื่อเป็ด
ครับ พ่อบ้านใคร
พ่อบ้านคนอยุธยาลพบุรีแหละรวมกันลพบุรีอยุธยาปฐมอะไรแหละรวมกัน
อ่าคือรวมกัน
ครับภาคกลางอ่ะพูดง่ายๆไปอยู่กับไอ้เป็ดยุคนั้นมันไม่มีโทรศัพท์เนาะก็อยู่กันไปพอปีห้าสามเครื่องเริ่มมาแล้ว
ครับ เอาแล้ว
อ่า รถมาแล้วมีเครื่องเดียว
เข้ามาที่แดนสามด้วย
ครับผมเลยก็ขอเขาโทร
เฮ้ย
พี่ผมขอโทรหน่อยกลับบ้านมีเบอร์เปล่าน้องมีครับจำได้แค่เบอร์เดียวครับเบอร์แม่มั้งเลยโทรคุยอ้าวมึงโทรมายังไงปล่อยแล้วเหรอวะ
อืม
ผมยังไม่ปล่อยผมแอบโทรอ่ะ
อืม
หลังๆมาเครื่องเต็มเลยมันย้ายมากันโอ้โหหลายสารทิศเลยรวมกันโอ้โหยุคนั้นน่ะได้ยอดบานเลยอ่ะ
อืม ได้ยอดบานเลยเพราะอะไรเขาถึงไม่ให้ยอดเราอ่ะ
ผมอ่ะ ขอสงสารเขารักผมอย่างพี่วิเชียรเขามีตังค์คนใต้อ่ะวิเชียรสุขวงศ์อ่ะ
อืม พี่เชียนใต้
อ่าพิเชษด้วยคนแรกที่เอาเครื่องเขา
อืมพี่เชษใต้มีพี่เชษใต้มีพี่เชียนใต้แล้วเราได้มานี่คืออะไรเรามาทำไง
พิเชษใต้เลย อ่า ก็ทำตัวขายอีกทีหนึ่ง
อืม
เขาให้เป็นเซ็นมาเลยแล้วก็มาทำตัว
ขายเพื่อได้กินได้ใช้ด้วยแล้วเราคอยเก็บคอยอะไรเขาไหม
เลี้ยงอ่าครับ ไม่เคยเก็บให้เขาเขาเก็บกันเองอย่างแตะก่อนนะมันไม่มีเครื่องตัดสัญญาณเนาะในเรือนจำอะปีไหนว่ามันมีเครื่องตัดสัญญาณมาผมก็ให้น้องผมโยธาเหมือนกันแหละไปเปิดให้เขาคุยโทรศัพท์กันวันเสาร์อาทิตย์โรงงานไม่เปิดอะอย่างโรงงานเปิดก็เขาไปคุยกับบนโรงงานเขาก็ให้ขนมกับข้าวอะไร
ในการที่เราเอื้อสถานที่ถูกไหมฮะ
ครับผม ออฟก็เคยไปใช้บ่อยกับอาทิตย์
อาทิตย์ที่ไขว้กับเอ็มพาราไดซ์อะนะ
ครับ ครับผม
อ๋ออ๋อซีกับอาทิตย์อะ
อ่า สีกัน
อ่ะแล้วไปเจอเอ็มพาราไดซ์ที่ไหน
ก็คลองไผ่อะไรครับ
ที่แดนไหนฮะ
เขาย้ายมาแดนสามเขาเกมอะไรไม่รู้เขาย้ายมาขึ้นซอยแดนผมผมก็ดูแลเขาพวกน้ำร้อนอะไรเงี้ยบอกให้น้องดูแลเขาดูแลซอยหนึ่งซอยสองซอยสามมันมีสี่ซอย
ครับ ก็คอยเอาของ
อำนวยความสะดวกให้เขาอะ
เขาจะเอาอะไรสั่งเราไปอะไรเงี้ย
อย่างอ่า อ่าเขียนจดหมายมาเอาของบ้านไหนบ้านไหนอ่า
แล้วพี่ป๋ออยู่นี่คือว่าเคยมีเรื่องมีราวเป็นของตัวเองไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเหรอไม่มีใครมาหาเรื่องเราเลยเหรอ
ไม่มีครับ
แล้วเคยโดนเกมความผิดเกมเจ้าหน้าที่อะไรไหม
เคยเกมรูปภาพ
เล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นมันส่งเข้ามาในเรือนจำผมเกมตอนนั้นนะ
คือเราเอารูปที่เราถ่ายข้างในกันเนี่ย
อ่า อ่าครับ
ส่งไปข้างนอก
ให้แบบปริ้น
อ่ะเพื่อให้เขาปริ้นมา
มันส่งมากับเกมนายเปิดจดหมายลงทะเบียนวันนั้นมีรูปรูปหนึ่งทีหนึ่งผมมีรูปหนึ่ง
ครับ อ๋อ หมายถึงว่าถ้าใครมีรูปอยู่ในใบนั้นน่ะคือหนึ่งทีแต่พี่อ่ะมีรูปเดียว
อ่า ครับ
ที่มีตัวตนอยู่ในใบนั้น
ครับผม
ก็คือถ่ายแค่รูปเดียว
ครับ
โดนทีเดียวเขาตีแรงไหมอ่ะด้วยการที่เราเป็นแบบเนี้ย
ครับ ก็ ง้างเต็มที่แหละเขาแค่ง้างหลอกเขาตีเหมือนแรงอะแต่ตีไม่แรง
แต่พอลงไปปุ๊บ
ก็
ความหนักเนี่ย
จุกเหมือนกันนะอ่าไม่โดนไม่โดนเคยโดนกองสักทีเลย
โดนก้องไหม ก็เป็นไม้ธรรมดา
ครับ
ถ้ามีอยู่ในยี่สิบใบนี่คือยี่สิบทีโอ้โห
ครับ ไม่มีแล้วมันแค่หกคนเจ็ดคนเนาะ
ก็ตีก็คือจบไม่มีขังซอยไม่มี
ครับ ไม่มีเขาให้ครั้งหนึ่งเตือนก่อน
กี่ปีอะที่เราอยู่ในคลองไผ่
สิบปี
สิบปีเต็มๆมันต้องมีเรื่องราวอะไรมากมายที่เราว่านำเสนอเราหน่อยยังไงฮะ
อ่ายายมาลบ ยายลพบุรี มันติดนานจัด
อืม
มันเมาเหมือนผู้หญิงอะก็ไฟนั่งเฝ้าเขา
นั่งเฝ้าเขานั่นคือเฝ้ากระเทยถูกไหมเขาสวยเหรอเรามองเขาสวยใช่ไหม
ครับ สวย
อืม
อืมกระเทยตอนนั้นสวย
แล้วทำไมเราได้แค่นั่งเฝ้าเล่าให้ฟังหน่อยเขา
<laughs> เขามีผัวแล้ว
อ๋อ
ไม่เคยได้เขา
เอาดีๆไม่เป็นไรหรอกมั้งมันเรื่องมันผ่านไปแล้ว
ไม่เคยไป ได้เขา ไม่เคยได้เขา
มีไหมมีไหมจับมือก็ไม่ได้เหรอ
จับได้
อืมทำมากสุดนี่คือทำไงกอด
ครับ
แค่นี้ก็พอเหรอ
ครับ
มีคนอื่นอีกไหมที่เราเฝ้า
น้องหมวยชื่อพงษ์
น้องหมวยเหรอใครสวยกว่า
ครับ ชื่อจริงชื่อ
โอ้ยไม่ต้องไปพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขินยังไงลายนี้ยังไงมี story ไง
ก็ ก็อยู่ใต้ตึกเกิดเฝ้าเขาแหละ
เฝ้าอีกแล้วเรานี่เชื้อสายคนจีนมั้ยเนี่ยแซ่ป่ะแซ่จ้องป่ะหรือแซ่หวัง
เฝ้าอีกแล้ว ครับ ครับเพื่อฟุก
อ่ะเอาเป็นยังไงยังไงอ่ะพอไปเฝ้าแล้วไง
อ่ะ จะไปกอดเขา
อือ
หน้าหนาวเนาะก็
ใต้ตึกนะคนก็คือเต็มเลยนะ
คนเต็มเลยจะไปกอดเขาเข้าไป
อืมเราหนาวอ่ะใช่ไหมล่ะ
ก็มันดันหัวเราเลย
หืม
แขนมันยาวเนาะ วิ่งขึ้นตึกเลย
อืม
โอ้โหอายคนเนี่ย
คือนึกว่าว่าดันหัวปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็คือ
ดันผลักเลยนะ
เออไปแซวเหรอรอบข้างอ่ะ
โอ้โหแซวดิ
ว่าไง
ผมถึงม้วนกลับเนี่ย
สักนิดก็ไม่ได้นะเออสาวเฝ้าลายนี้เขามีแฟนยัง
อ่า มีแล้วเบิดหัวรู้
อืมเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
แอบเจ็บข้างในครัว
อ่ะแล้วมีเหตุการณ์อะไรใหญ่ๆไหมในช่วงที่เราอยู่สิบปีเนี่ยในคลองไผ่
ก็ มีแทงกัน
เล่าให้ผมฟังหน่อยมันเป็นยังไงแต่เราอยู่ในเหตุการณ์ถูกไหมเราได้เห็นถูกไหมมันเกิดอะไรขึ้นนะที่แดนสามถูกไหม
ครับ ครับ แดนสามนั่นแหละพี่เชษ
ครับ พี่เชษใต้
อ่าแล้วก็ดื้อลูกน้องเขาแหละแทงผู้ช่วยงาน
อืม
อ่าแทงพี่ต่อ
เรื่องเกิดจากอะไรก่อนที่จะไปแทง
เรื่องเกิดจากเขาห้าว่าจะไปจับผิดเขานะเขาไปโรงงานก็เจอพี่ต่อลงมาล็อกเกอร์ก็เจอพี่ต่อวันนั้นล็อกเกอร์มันเปิดนะเสาร์อาทิตย์นะเขาก็ล้อมแทงเลย
อืม
ล้อมแทงเลยผมก็เห็นนะผมอยู่บนตึกหรือนอนมองลงมาเห็นสนามตะกร้อถ้าติดตะแกรงออกไม่ได้เลยตายวันนั้นนะดิ้นออกมาผู้ช่วยช่วยอีกคนนึงช่วยก็โดนอีกแผลหนึ่งพี่ต่อโดนลุงแทง
อืม อืม แสดงว่าคนชื่อต่อนี่โดนหลายแผลเลย
ครับก็เกือบตายอ่ะ
อืม
อ่าพี่เชษเขาเสียตังไปกี่แสนไม่รู้งานนั้นนะ
อันนั้นคือหนึ่งเหตุการณ์
ครับ
แล้วมีเหตุการณ์อะไรอีกไหม
ก็มีเหตุการณ์เพื่อนผมแทงกันอีกไอ้ใดกับไอ้ทิศแหละ
อ๋อซึ่งเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยในวันที่เขาไฟกันถูกไหม
อ่า ครับไม่ใช่ อยู่บนตึกอะแต่เห็นเขาล้อมกันเขาล้อมกันเลยแต่ไม่มีเคยล้มเลยไปกัน
ตัวตัว
อ่าตัวตัวโดนแผลนั้นมันใช้เหล็กสั้นไอ้ทิศเพื่อนผมก็หิวปีกขึ้นมาบนตึกเลยนอนเลยอ่า
อาทิตย์โดนหิ้วปีไป
เลือดไหลเต็มเลยออกพบว่าวออกพบว่าวจนออกพบกลัวเลือดหมดตัว
อ่ะแล้วเวลาที่เราติดนี่คือพ่อกับแม่เราไปเยี่ยมที่เรือนจำถูกไหมฮะ
ก็
และเห็นบอกว่า สุดท้ายแล้วเกิดเหตุที่เสียใจและเศร้าใจมากๆกับการจากไปของพ่อ
ครับ
ในปีพศ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
มันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นเรารู้ได้ยังไงใครมาบอกเลยใช่ไหม
ทุกทีก็โทรไปหาเขาโทรหาพี่หาแม่แม่
ครับเพราะเราใช้โทรศัพท์ได้ข้างในถูกไหม
อ่าแม่เลิกกันกับพ่อนะอ่าตอนอยู่ข้างนอกผมติดคุกได้กี่ปีไม่รู้
คือพอเราเข้าไปข้างในแล้วถูกไหม พอเราเข้าไปข้างในแล้ว
อ่า อ่า
พ่อกับแม่ได้เลิกกัน
ครับผมต้องโทรหาพ่อหาพี่หาแม่ทุกวันโทรหาพี่วางเสร็จโทรหาแม่โทรหาพ่ออ่า
อืม
มีวันหนึ่งพอโทรหาพ่อไม่ติดเนาะเราก็ใจเสียเนาะแม่ทำไมโทรหาพ่อไม่ติดเลยพ่อเป็นไรเปล่าเนี่ยวะไปดูให้หน่อยไม่ต้องหรอกวะป้าเตียงบอกปอหรือวะขอคุยให้ปอหน่อยวะอ๋อป้าเตียงนั่นเนี่ยวะพ่อป่วยเสียแล้วนาวะเออช็อกเลยผมช็อตเลยวันนั้นน้องผมเอาลงจากของงานขี่หลังผมขึ้นไม่ได้แล้วมันโอ้โหชั้น
อืม คือต้องใช้การขี่หลังเพื่อที่ขึ้นกองงาน
ครับ ครับไปโทรศัพท์
อยากรู้ว่าพ่อเสียได้ยังไงอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเขาเป็นอะไรเสีย
ไตวายฉับพลัน
อืมครับ
พ่อกินยาเยอะยาแก้ปวดยาอะไรเนี่ยเยอะจัด
อ่ะแล้วตลอดระยะสิบปีแล้วมีใครเคยมาเหยียดเราบูลลี่เรามีไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
มีแต่เพื่อนกันเล่นอย่างนั้นแหละอย่างไอ้ทิศบ้างอะไรบ้างเพื่อนกันเล่นนอกนั้นก็ไม่มีเลย
เห็น เอ็มมาไลบอกว่าอุ้มชอบอุ้มเล่นอุ้มอะไร
อุ้มเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วมีไหมเวลาเขายกพวกตีกันแล้วเราอยู่ในการแล้วต้องแบบเราต้องเอาตัวออกมาให้ไวที่สุดอะไรเงี้ยมีไหมหรือว่าเราอยู่เฉพาะแต่บนตึกอย่างเดียวเลยชีวิต
ไม่ใช่อยู่ข้างบนตึกอย่างเดียวพลาไม่เรื่องกันนะผมก็หาเจ้าหน้าที่ไม่ไปหาเจ้าหน้าที่ก็อยู่กับพวกนะนะตาตาลุงลุงอ่ะเขาไม่ทำอะไรหรอกอ่า
อืม อืมคือเราจะไปอยู่ในกลุ่มพวกนั้นพวกสมุไรพวกมีเรื่องกันตีกันก็จะไม่เข้ามายุ่งอยู่แล้วถูกไหมฮะก็แสดงว่าอยู่ข้างในเนี่ยพี่ป๋อก็คือว่าก็มีแค่ติดกระเทยติดเล่นการพนันถูกไหมเกเรเรื่องหาเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ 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 ไม่มีครับ
ไม่มีเพราะด้วยความที่เรานิสัยเดิมๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนเกเรถูกไหมก็แสดงว่าคนรักเราเดินไปไหนก็มีแต่คนรัก
ครับ ครับ
อ่ะเราใช้ชีวิตก็คือว่าอยู่ที่คลองไผ่ก็อยู่แต่แดนสามไม่ได้ย้ายไปไหน
แดนสามไปแดนหก
ต้องย้ายแดนหกเพราะอะไร
ก็เขาโยกร้อยก็คนมั้ง
เพราะอะไรต้องโยกครับ
เพื่อความมั่นคงอ่ะเขาบอกอย่างนี้
เราอยู่แดนสามมากี่ปีถึงโยกเนี่ย
อ่า ย้ายไปห้าเจ็ดครับอ่า
ก็แสดงว่าเราก็อยู่มาหลายปีนะเพราะว่าเราเข้าไปในปีห้าศูนย์ถูกไหม
ครับ ครับ
เราอยู่มาเจ็ดปีแล้วแต่อยู่ไปอยู่มามีย้ายเพื่อความมั่นคง
ครับ คง อ่า
แล้วงงเรางงว่ามันคงอะไรวะ
มันคงอะไรไม่รู้
อ่าหนึ่งในนั้นเราก็ต้องย้ายด้วย
ครับ
ต้องย้ายออกมาหมดเลยเหรอ
ครับมีเลยชื่อมาเลยย้ายไปหมดแหละ
มีหน้าทงหน้าที่อะไรก็ย้ายหมด
ครับ
อืม
ย้ายไปครึ่งนึงอ่ะเขาจะมีรายชื่อมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า
ไปอยู่แดนหกมีเรื่องมีราวอะไรไหมไปแดนหก
ครับ ก็ไม่มีแล้วครับ
แล้วต้องไปปรับชีวิตนับหนึ่งใหม่ไหมในการเป็นอยู่
อ่า ก็ปรับชีวิตหน่อย
ถูกไหมยังไงพอไปวันแรกเขาให้เรา
ก็ยังไม่ลงตัว
แล้วเราไปทำอะไร
ของเข้าของอะไรยังไม่ลงตัวครับ
อืม
ธรรมดายาย
ตอนแรกก็ไม่ลงตัวแต่สุดท้ายอยู่ไปอยู่มาก็ลงตัวเหมือนเดิมยอดน่าสงสารยอดน่ารักยอดมนุษย์
ครับ ประมาณเนี้ย
อ่าก็เริ่มลงตัว
ครับผม
ก็อยู่แดนหกมาตลอด
ครับ
นี้ไม่มีเรื่องมีราวไม่มีความเกเรอย่างนี้เป็นนักโทษก็ต้องเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมนะ
ฉันเยี่ยมครับแต่
แล้วพออภัยมาเห็นบอกว่าตอนแรกบอกว่าอภัยมาไม่ได้เลย
ตั้งแต่ห้าเก้าเลย
ตั้งแต่ปีห้าเก้าไม่ได้เลยเพราะอะไร
อ่า เขากักมาตรา
กักมาตราในที่นี้คือคดีเราเป็นคดีโทรม
คดี อ่าสองเจ็ดเจ็ด
กักมาตราสองเจ็ดเจ็ดก็ต้องยอมรับมันถูกไหม
ครับผมไม่ได้อภัยก็ตื่นเต้นมันกันนะคิดมากเหมือนกันนะ
อ่าแล้วเราไปได้อะไรอ่ะถึงอยู่แค่สิบ สี่ปีจากโทษตลอดชีวิต
ฎีกาเขาลดให้
อื
อ่า
มชั้นฎีกา
ฎีกาฎีกาศาลสุดท้ายอ่ะเขาลดให้เหลือสามสิบสามปีสี่เดือนเท่าจำเลยที่สองที่สาม
อืม อืมถ้าเรายื่นอุทธรณ์ไปถูกไหม
อ่า ครับ
ก็เลยได้ลดด้วย
ครับ
อ๋อก็เป็นสามสิบสามปีสี่เดือนกับคู่คดีเราป้ายก็เลยปีหกเก้า
ครับ อ่า
อ้าวแต่เพราะอะไรอ่ะเราถึงได้ปล่อยก่อนจากคดีที่เราโดนกำมาตราแต่ไม่ได้อภัยด้วยแต่ทำไมเราได้ปล่อยปล่อยไวกว่ากำหนด
ก็ เพื่อนผมเดินมาบอกมันปลดล็อกแล้วอ่ะเป็นผู้ช่วยงานมันบอกว่าอภัยมาแล้วมึงได้ลูกเนี้ยมึงได้วะโอ้กูไม่เชื่อมึงหรอกว่ะมึงไม่ได้มาห้าลูกแล้วจะไม่ได้อะไรลูกนี้วะ
ปีอะไรฮะที่เขามาบอก
ปีหกสี่
อ่าก็คือเพื่อนเป็นผชล
อ่า อ่าแต่
วิ่งมาบอกเราถูกไหมเฮ้ยอภัยมาลูกนี้มึงได้แน่แต่ก่อนหน้านี้เราเราพลาดมาหลายลูกแล้วถูกไหม
ครับอ่า อ่า ผม อ่า มาคิดจะโถแล้วผมไม่เชื่อมันมึงไม่เชื่อกูไงเพื่อนวะมึงได้แน่วะกูไม่โกหกมันหรอกวะกูไม่หลอกให้มึงมีความหวังหรอกวะไม่ได้จริงๆประกาศแต่ได้ไม่เต็ม
อื
ได้
ม
หนึ่งในหกบ้างอะไรบ้างอ่ะไม่ได้หนึ่งในสามมันมาก่อนแต่ผมจำมาเยอะจำมาเยอะแล้วสิบสามปีแล้วมั้งอ่าผมได้มาลูกนึงก็เกือบปล่อยแต่ค้างอีกนิดนึงลูกแรกมาได้ก็ลูกที่สองก็ได้ว้าวอ่ะรออภัยอีกจนวันพ่ออภัยอ่ะมาอีกลูกนึงประกาศแล้วได้เหมือนเดิมลูกนี้ผมอยู่แล้วได้อภัยแล้วดีใจจังเลย
ตอนนั้นจำมาเท่าไหร่แล้ว อืม โทษที่เหลืออยู่คือไม่พอให้ด้วยถูกไหม
ครับ
เราได้กลับบ้านแน่นอน
ครับแต่ติดคดีที่คลองไผ่ปีห้าสามตรวจเยี่ยวทางเรือนจำเลย
ครับ ต่อคดีเท่าไหร่
ครับ หกเดือนหรือเก้าเดือนประมาณนี้แหละคดีมันนับควบมันได้อภัยทั้งสองคดีเลยก็เลยปล่อยมีชื่อเข้าโคกนองนาไหมวะเมื่อก่อนมันมีโคกนองนานะอ่า
ก็ โครงการโคกหนองนา
ครับผม
ของ
เจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัวครับคือคนที่ใกล้ปล่อยใกล้พ้นโทษก็จะได้เข้ามาอยู่ในโครงการ
ครับพ่อหลวง อ่า ครับ ครับชุดที่สองคู่คดีผมปล่อยชุดที่สามไม่มีไม่ได้กลับแน่วะได้กลับไว้มีผมปล่อยทีหลังเขาเลย
ชุดที่สามสุดท้ายแล้วก็ได้
ครับกลับบ้าน
พ้นโทษในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับหกสิบห้า
ใช่ไหมฮะ ได้ปล่อยอภัยมา
ครับ
แต่ที่สำคัญได้ปล่อยมานั่นคือข่าวดีแต่ที่เป็นข่าวร้ายก็มีเพราะว่าออกมาเจออะไรฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ก็ แม่เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวเนี่ยใส่แพมเพิร์ส
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราอยู่ข้างในคุกที่เราจำอยู่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
อ่า ครับผม
ว่าแม่เราเนี่ยเดินไม่ได้แล้วแต่ออกมาปุ๊บมาเจอเขา
ครับ ออกมาเจอเลยผมออกมาลูกพี่ผมไปรับพี่ผีลพบุรีซื้อโทรศัพท์ให้ให้เงินอีกเปิดบัญชีอีกทำบัตรอีก
ครับ อืม ครับ ตอนนั้นยังไม่เห็นแม่
ยังไม่เห็นพาไปเลี้ยงกรุงเทพมั้งแล้วก็มาถึงบ้านสองทุ่มมาถึงบ้านแม่เดินไม่ได้แล้ว
พอเราเห็นเป็นไง
โอ้เหนื่อยท้อแทน
แล้วถามเขาไหมว่าแม่เป็นอะไร
แม่บอกว่าแม่เป็นชาครึ่งตัวเนี่ยตั้งแต่
เอวลงไป
อ่าใส่แพมเพิร์สด้วยเดือนนึงก็โอ้พาแพมเพิร์สตอนก่อนพี่ชายส่งไปนอกพี่ชายเขาไปนอกเดี๋ยวนี้เขาไม่มีตังค์แล้วเขาบริจาคให้มาแพมเพิร์สอ่ะ
ใครบริจาคให้เรา
ก็หมอบ้างคนตายไปแล้วบ้างรู้ว่าแม่ใส่ก็โทรให้ผมไปเอาเอาให้เขาเนี่ย
อืมต้องขอบริจาคเขาเพราะว่าเราก็
ครับ ทำงานไม่ได้
ทำงานไม่มีเงินที่ไปซื้อ
ครับส่งหมูก็ได้วันละร้อยหรือร้อยห้าสิบ
พี่ออกมาช่วงแรกๆพี่เป็นไง
ก็ท้อแท้มากเลยยิ่งบ้านหลังเก่าด้วยโอ้โห วันต่ำๆน้ำก็ท่วมกระดานก็งอไปงอมานอนก็ไม่ได้
อ๋อคือหนักหนักกว่าที่อยู่ตรงนี้อืม
เออ ที่ลือมาเนี่ยเสาหน้าบ้าน
ก็เอามาจากบ้านเก่า
ครับอ่าดีหน่อยน้ำไม่ท่วมแล้วบอกแม่แม่สู้ไปนะว่าอย่าท้อแท้นะว่า
ก็ต่างคนต่างให้กำลังใจกันไปจนอยู่จนมาถึงทุกวันนี้
ครับ ครับไปไหนก็แม่ก็โทรตามไอ้เน้นเข้าบ้านเลยเดี๋ยวไอ้พวกยาวจุบเอาอ่ะ
ก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็สามปีแล้ว
ครับผม
นะครับเรามาสรุปกันหน่อยกับชีวิตของป๋อแคะลพบุรีนะครับว่าช่วงเวลาอยู่ข้างในผ่านแล้วบ้างไปทั้งหมดสองเรือนจำก็คือเรือนจำลพบุรีตัดสินเสร็จก็ส่งไปที่เรือนจำกลางคลองไผ่
ครับผม
อยู่มาเนื้อๆทั้งหมดกี่ปีจากโทษตลอดชีวิต
สิบสี่ปีแปดเดือนเจ็ดวันครับ
สิบสี่ปีแปดเดือนเจ็ดวันสิ่งที่สูญเสียนั่นก็คือพ่อ
ครับผม
ถูกไหมฮะแล้วนอกจากนั้นมีสูญเสียอะไรอีกบ้าง
ครับ สูญเสียยายสูญเสียป้านี่แหละ
อ๋อก็คือป้าป้าที่เรารักก็
อืม ครับ
จากไปอีก
ครับ
อ่าแล้วสิบสี่ปีกว่านี่เคยเจอเรื่องผีเรื่องลี้ลับอะไรไหมสำหรับป๋อแคะ
ไม่มีครับ
ไม่เจอเลย
ครับ
งั้นก็อยากจะให้ฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่ดูเราอยู่นะตอนนี้หน่อยดีกว่าฝากหน่อยฮะ
ฝากน้องๆที่ดูพี่อยู่อย่าเข้าไปข้างในเลยมันเสียเวลาเสียอนาคตอยู่ข้างนอกดีกว่าใช้ชีวิตยังมีสติพี่ฝากไว้แค่นี้แหละครับ
คลิปของพี่ป๋อแคะก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาก็ระยะเวลาที่เขาอยู่ข้างในเขาก็ได้สูญเสียการจากไปของพ่อ
ครับ
ซึ่งถ้าเราอยู่ข้างนอกถ้าเราได้ดูแลท่านเขาก็อาจจะไม่เสียเพราะฉะนั้นทำอะไรก็มีสติคิดให้ดีนะครับช่วงที่วัยพวกคึกคะนองด้วยนะเพราะว่าช่วงที่พวกพี่ๆเขามาเล่าเนี่ยตอนนั้นอะโซเชียลมันไม่มีแต่ตอนนี้โซเชียลมีแล้วเราได้เป็นตัวแทนได้มาเล่าได้เป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆได้ฟังแล้วมันมีข้อเสียมันมีผลลัพธ์น้องๆก็ได้เห็นแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปทำตามดูไว้เป็นเพื่ออุทาหรณ์นะครับตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่พี่ป๋อ
ครับ ใช่ ครับ ก็ส่งหมูให้ผู้ใหญ่บัตรกับเจโบ
หมูสดเนี่ยนะ
หมูสด
ส่งตามบ้าน
ตามบ้านหมู่บ้านเนี่ยสกายลาบเนี่ยครับใครสนใจหมูก็ติดต่อได้
มีเบอร์โทรไหมฮะมี Facebook ไหมพี่ป๋อ
มี Facebook อยู่ครับ
ชื่อว่าอะไรฮะ
ตัวเล็กสกายลาบครับ
ตัวเล็กสแกล่าเบอร์โทร
ครับ ศูนย์หกสอง เก้าเก้าสอง สามหนึ่งหนึ่งสองครับ
มีอะไรก็โทรโดยตรงได้เลยใครจะใช้บริการอยากได้หมู
ครับ ครับ
สดๆส่งถึงบ้าน
ครับผม
แล้วเราแวกสแกลาบ
ครับ
โอเคแล้วก็ใครที่ติดต่องานเหมือนช่วยไปทางทางอ้อมช่วยไปในตัวนะเพราะว่าป๋อแคะเนี่ยนอกจากดูแลตัวเองแล้วต้องดูแลคุณแม่
ครับ ครับ
ที่ต้องบอกว่าเหมือนอัมพฤกษ์
ครับ
คือเดินไม่ได้แล้วก็ต้องใช้แพมเพิร์สเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวของพี่ป๋อก็เผื่อมีผลิตภัณฑ์รีวิวหรือให้มาไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยฮะก็ติดต่อพี่ป๋อได้ใน Facebook ตัวเล็กสแกล่า
ครับ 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 ครับ
ล่ะครับผมส่วนผมก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เซรั่มชินะครับเป็นเซรั่ม and Hya นะครับที่มีส่วนผสมวิตามินทั้งหมด สิบเอ็ด อย่างนะครับผมแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเสริมความหล่อความงามไม่มีสารเคมีเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะครับพร้อมด้วยแป้งพับตลับชินะครับเป็นแป้งเนื้อนุ่มเบาบางเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเช่นกันทุกอย่างนี้ก็สั่งได้ทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ได้เลยครับเดี๋ยวเราสองคนต้องลาไปก่อนแต่ยังไม่จบแค่นี้นะฮะเดี๋ยวจะมีรีวิวรอยสักแห่งความทรงจำหน่อยของพี่ป๋อแคะว่าไปได้อะไรมาบ้างนะเพราะว่าผมเห็นมาเมื่อกี้แรกมามีออกขาด้วยนะแต่เราจะจบลากันตรงนี้ไปก่อนนะอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ด้วยที่สำคัญกด Super Thanks ให้เราด้วยนะ
ครับ
เพื่อเป็นค่าน้ำมันค่าข้าวค่าเดินทางให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ท่านทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพี่ป๋อแคะด้วย
ครับ ครับ
นะครับโอเคเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รอยสักแห่งความทรงจำเอารอยสักแรกของพี่ป๋อเลยวะ
ไปนี้ครับ
นี่
สักข้างนอกครับ
สักข้างนอกเหรอแม่กับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคาราบาวใช่ไหมพี่
แทงเล่นกันครับ
อืมรอยสักแรกแล้วก็ไม่ไม่ทับไม่ไม่ลบด้วยเอาไว้เป็นความทรงจำใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วหลังจากนั้น
ข้างหลังนี่ของไผ่ครับ
ของไผ่สุสานของปีศาจ
<laughs>
อ่าแล้วก็อันนี้สาวกของพี่แบงค์
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แทงข้างนอกอันนี้ครับ
อ๋อนี่แทงข้างนอกเหรอ
ครับ
โอ้แล้วก็ไปอัดแน่นข้างในถูกไหมฮะ
ครับ
โอ้นี่นี่แล้วแขนข้างนี้อันนี้ไม้เลื้อยแทงที่ไหน
แทง แทงของไผ่ครับ
คลองไผ่นี่นะเป็น modern แล้วก็อัดลายที่คลองไผ่
ครับ
ถูกไหมฮะอ่าแล้วแผงหน้าพี่
แผงหน้าก็โมเดิร์น
โมเดิร์น
แทงของไผ่เหมือนกันครับ
อืมแล้วขาขามีขาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนดูขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บปวดซะ
<laughs> ครับ
แล้วไปแทงทำไมอ่ะ
แทงไปอย่างนั้นแหละ
คือรูปอะไรพี่
ปลาขาวครับ
ปลาคาร์ฟแล้วนี้อันนี้คือ
วันเข้า
วันเข้าเจ็ดมิถุนาห้าศูนย์นี่มีมืออันนี้น้องปอนี่ชื่ออ๋อปอปอ
ครับ ผมชื่อปอ
P O R ปอ
ผมชื่อปอครับ
ปอแต่ตัวเองชื่อปอ
ครับ ครับ
ก็เลยเติมเป็นจัตวาไป
ครับผม
<laughs> อันนี้ love
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ประโยคนี้อะไรพี่ no อะไร
No important but you อะไรไม่รู้
เออ
แทงตามเพื่อนครับ
แปลว่าอะไร
ไม่สำคัญว่าฉันจะเคยรักใคร แต่คุณคือสุดท้ายในชีวิตของฉัน
โอ้โห
ความหมายมัน ความหมายมันดี
ไอ้นี่ป่ะน้องหมวยป่ะนี่แทงให้น้องหมวยป่ะให้น้องหมวยป่ะ
ผมแทงตามเพื่อน ไม่ใช่ครับ
หรือน้องน้องอะไรนะน้องรน
ไม่ใช่ครับ
นี่นี่ภาษาอังกฤษอีกแล้ว
เชียงชื่อเพื่อนทั้งนั้นแหละ
อ๋อนี่ชื่อเพื่อนนะพี่อืมคอมังกรนี่แทงที่ไหน
แทงตามเขา
อืมมังกรกราฟิกเหรอ
ครับ ครับ
ชอบ ลายไหนในตัวเรามากที่สุดบอกผมหน่อย
ชอบลายนี้ครับ
ลายคอตรงคอเหรอ
พ่อแม่ครอบครัวครับ
พ่อแม่ครอบครัวเนี่ยนะ
ครับ
อืมเออแต่สวยแต่สวยพี่ใครออกแบบให้
น้องแทงข้างนอกครับ
อืม
ครับ
อ่านะครับโอเคครับและนี่ก็คือรอยสักแห่งความทรงจำป๋อแคระ
ครับ
ลพบุรีครับผมเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ